ย้ายกระเปาะฮอร์โมนกันครับ ก่อนอื่นนะครับแล้วก็ต้องถอด ออกจากจุดปีที่แล้วนะครับ โดยใช้บล็อกนำตอกนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็ต่อไปก็ทำความสะอาดนะครับ โดยใช้มีดนะครับ ทำความสะอาดบริเวณที่มันสกปรกที่เป็น รอยกาวของ เมื่อปีที่แล้ว หรือว่าทุกครั้งที่เราถอดอุปกรณ์ มันก็จะมีส่วนที่สกปรกอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้ มีดนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับ อมพอว่าสะอาดใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าดูว่ากระเปาะมันมีลักษณะของ การเสียรูปทรงนะครับ เราก็จะใช้การใช้ค้อนยางนะครับตอก เพื่อปรับรูปทรงให้ได้สี่เหลี่ยมนะครับ ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะย้ายกระเปาะนะครับ ผมจะย้ายบริเวณที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ เลือกบริเวณเปลือกที่สะอาดนะครับ ยังไม่มีผ่านการเจาะนะครับ ยังไม่มีรอยเจาะหรือ เปลือกที่มีความสมบูรณ์นะครับ ทำการขูดนะครับ ขูดพอให้ เปลือกที่ตายแล้วออกไปนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการติดตั้งกระเปาะนะครับ ใช้บล็อกน้ำตอกนะครับ เสียบเข้าไป วางนะครับ ใช้ค้อนยางนะครับ ตอก ความแรงแบบพอดีพอดีนะครับ พอให้แค่กระเปาะ ติดกับเปลือกยางนะครับ อ่า แล้วก็ถอด ทีนี้เนี่ย เราจะดูว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ให้เราเช็คที่ไซลิงนะครับ โดยการดึงไซลิง ถ้ามันมีดึงแล้วก็มันมีแรงดึงกลับนะครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่มีการรั่วซึม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำใช้กาวนะครับ ทารอบๆกระเป๋า เป็นกาวยางอเนกประสงค์ที่ใส่ใน ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น กาบีบน้ำมันนะครับ แต่ว่าเรามาดัดแปลง ใช้ในการบีบกาว หยอดลงไปครับบริเวณรอบๆกระเป๋า ตัวนี้จะช่วยยืดอายุของการติดตั้งอุปกรณ์ให้อยู่ได้นานนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้กาวเนี่ยก็ได้นะครับ ปัญหาก็คือมันบริเวณรอบๆกระเป๋าเนี่ย มันจะรั่วเร็วนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนต้องย้าย แต่ถ้าใช้กาวเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณสองเดือนนะครับ หรือว่าเจาะได้ประมาณยี่สิบครั้งนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็รอกาวแห้งนะครับ พอกาวแห้งแล้วก็เติมฮอร์โมน แล้วก็ทิ้งไว้สองวันแล้วก็เจาะครับผม เมื่อกาวแห้งดีแล้วนะครับ เราก็จะทำการเติมฮอร์โมนนะครับ โดยใช้ฮอร์โมนที่เป็นกระป๋องนะครับ เอาบริเวณที่เป็นหัว แหลมๆตัวนี้นะครับ ต่อกับวันเววาล แล้วกดเบาๆนะครับ ให้ฮอร์โมนวิ่งเข้าไปที่ syringe นะครับ เรียบร้อยนะครับ ครั้งแรกเราจะทิ้งไว้สองวันนะครับ ค่อยมาเจาะบริเวณรอบกระเปาะนะครับ เราเจาะประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ สวัสดีครับ